สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่นออออ้องแลเอฟซีที่ฮักแพ้งเบิร์ตจะหูจะคนเบิร์ตถูกมองถูกบอลเดยพี่น้องเมื่อวานนี่กะบอไ้มีคลิปท้ายลงให้พี่น้องเบิร์ตเนื่องจากว่าลูกค้ามีแบบเรื่อยๆเลยพี่น,ออน้องก็เลยแบบบบคอยวางเนาะเมื่อนี้กะเลยซิมาอาคีบขอบคุณก่อนอื่นกะเสีขอขอบคุณ,คณมูเพื่อนเอฟซีแล้วกะ อพอแม่พี่น้องลูกบา่าอาเบิดส,สุขสุขคนเนาะทีแบบว่าคอยเขามากวดวติดตามคอยเขามาเบิ่งคลิปสองสาวลาคนนี้คนคน,คน,นี้เนาะกับว่ามียังสิตอบแทนพี่น้องเอ้ก็มีแต่คำว่มมาขอบคุณขอบโอ้ขอบใจายๆเด้อตอนนี้กะมีคนเขามากดติดตามหอดหนึ่งหมื่นซและสาวลากะ์สาวนามเนาะการหงซื้อเก๋ว่าดีใจลายพี่น,ออขอขน,น,น้องเลยกับโมโหคือการเนาะว่าสิสลองอยังหะน,นะแต่ว่า กับพังเมืองผู้ใดพี่น้องบัดแามบางสักก้อนน้พงผัวบาสว่างในมันก็เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แน่ดิพี่น้องก็เลยยังโมโหว่าสิชลองนางยังเนาะได้หนึ่งหมื่นซับแต่ว่ามือนี้ข่อยก็เลยสิมารีวิวหาในี่แหละเนาะพี่น้องหาที่ข่อยเฮ็ดงานนี่แหละให้เบิงบางบางคนอาจสิเห็นไปแล้วเนาะบางคนอาจสิยังบ่ทันได้เห็นเพราะว่าข่อยก็เคยถ่ายคลิปลงไปแล้วเทื่อนึงเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ก็เลยสิแบบมารีวิวให้เบิงใหม่มื้อนี้ก็รู้สึกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากบ่ คิดว่าฟันอะไรว่าตัวเองซิมมีคนเขามาติดตามไลฟ์ปันนี้เนะาะเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าเบากับบุคอยเกง่งแล้วก็ทายคลิปกับบุคอยเกง่งเนาะทายคลิปไปบางทีก็อาจชิดีแนบดีแนหนะแต่ว่าเมื่อก็แบบมาหอดยุดหนีเนาะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่น้องไลา์ไเดอที่คอยใหยก้กำลังใจเนาะตั้งแต่เริ่มต้นผู้เล่นจนมาหอดเมื่อน,นี้เนาะกับบริเวณาริษยุทเพียงเท่านีน้ออกพี่น้องก็เดินต่อไปเนะาะทำคลิปออกมาให้พี่น้องเบิรงเรื่อยๆปะพี่น้องไปเบิ่งนต้องกรัรหลานเฮา ร้านก็เป็นร้านอาหารแบบอาหารบ้นบานๆนะพี่น้องอาหารแบบปลา้า,ลานก็สิบปลุปคนไดหรอกแต่ว่าลูกค้าเพิ่นร้ายนะพี่น้องเพิ่นมีลูกค้าประจำร้ายนี่อันนี้ก็คือยินดีต้อนรับป้ายอ่ะสิเป็นป้ายเก่าๆแล้วนะพี่น้องเพิ่นก็เลยมาป้ายในนี้เนาะอันนี้ก็เป็นตน้นไม้เนาะอันนี้คือบริเวณรอบรอบปลาน,นะพี่น้องนี่แหละเบอร์โทรก็มีนะคะนี่จะหน่อยสิว่า มหมายเบอร์โทรเนาะนี่เบอร์โทรเนาะพี่น้องผู้ใดอยากมากินกันสามารถโทรมาสอบถามได้นี่แหละหลานเพิ่อกษสิเป็นซุม้มเป็นซุมน้มเนาะพี่น้องเขามาเนี่ยกษสิเป็นแบบนี้แหละกษสิมีโต๊ะมีโต้ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามเนาะนี่อันนี้ก็เป็นเครื่องตรวจอุณหภูมิเดียวขอสิตรวจเบื้องอนพี่น้องเข้ามาก็ต้องตรวจอุณหภูมิน,ะ,มน,น,มนะพี่น้องอุ้ยสามจุดหกจุดเจ็ดอุ้ยแสดงว่าโตัวหอนแห้งเลยนี่ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องกับห้องกับแบบว่าหานกับบริเวณมาเป็นหานแอร์นะพี่น้องเป็นหานแบบบริเวณเป็นห้องแอร์นะเป็นแบบมาพัดลมเนาะต้องใส่พัดลมนี่เวลาลูกค้ามากตาพื้นห้อนกับเปิดพัดลมเนาะซีมีทั้งพัดลมอยู่ทั้งเทิงน้ำนะพี่น้องเป็นอาานอาหารแบบสบายๆพี่น้องมานั่งแบบซิ้วๆนั่งสบายๆเนาะตอนกลางเว่นมานั่งหลินนั่งแบบกินเข่ายังงสินะประมาณนี้แหละอันนี้ก็อยู่ซุ้มหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าประเภทอันอาหารนะพี่น้องเนาะอาหารอยู่ในละน,นี่แหละนี่ก็สิมีวพวกผัดเผ็ดหมูปลาผัดเผ็ดปาลาไหลผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดงูเหา่าผัดเผ็ดหนูกระจอกเทผัดเผ็ดกวางเก่งผัดเผ็ดจระเข้ผัดเผ็ดปลาดุกไก่บานด้วนสมุนไพรสุชิปลาดุกน้องน,น้ำมันหอยอันยังเกาะเนื้อชันปลาสนปลาสนหน้าซูชิอันยังกเนนางกาะขึ้นช่ายเนาะแล้วก็ ปลาหม้อซูชิร้านพีกปลาคัางหวกจิ้มอาหารกับราคาบะแพงพี่น้องนี่ตามนี้เลยเนาะอาหารกับแบบมีหลายอย่างนะพี่น้องนี่เครื่องดื่มก็มีนี่แหละอันนี้ก็คือประเพจอาหารนะพี่น้องเป็นอาหารแบบอาหารบันดานอาหารปลาราคากับบแพงเลยมากินกับหูซื้อบะก็จะมาก,กินหนูขามากินกับบักเลหลายอย่างหนึ่งกับเบิร์ตไปมัน ที่กับผ่นชอนยังสินะพี่น้องเพระาะว่าราคาอาหารเทาแบบว่าโบแพงเนาะคนรวยคนจนก,ก็กินได้หมดหนะกับประมาณนี้เนาะพี่น้องเมนูอาหารนี่ข้าวมานันนี่ตอนนี้กับท,กท,ทุ้งขยะกับท่านั่งไซส์ทางของนะ้ำอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนาะพี่น,น้องนี่ข้าวมันนี่ก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชายอยู่นี่นี่อันนี้เป็นโถส้วมผู้ชายเนาะน,นี่ก็เป็นอ่างล้างมือมีกระจกเนาะพี่น้อง อันนี้เป pues mm nah. ็นห <uch la> <một> ้องน้ำผู้ชายแล้วก็ยางม่านนี่เนาะยางม่านนี่ก็เป็นห้องน้ำผู้หญิงนี่เนาะพี่น้องอันนี้เป็นห้องน้ำผู้หญิงนี่นี่แหละนี่ก็เป็นห้องน้ำผู้หญิงแล้วก็ยางม่านนี่เนาะก็เป็นข้าตือเนาะหรือว่าเป็นแคสเซียโอ้แคสเตอร์ข้าตืออะไรบ่าวถือเลยยางม่านนี่ก็เป็นทั้งน้ำแข็งนะพี่น้องยางม่านนี่ก็เป็นขั้ว รัวในกาจะได้เพิ่นกันหรือว่าลูกค้ากรบอกว่าเปิดมาเฮงแล้วนะพี่น้องเป็นเศร้าวก,นะกาว่าปีแล้วเนาะกระสิแบบเป็นขั้วบ,นบานบานะพี่น้องขัวอยู่ในบานเนาะออกมานี่ก็จะเป็นอันนี้ก็คือรางน้ําเปล่านะคะเวลาเราให้ลูกค้ากินเสร็จแล้วก็มาเก็บตรงนี้ก็เป็นรางโซดาแล้วก็แก้วนะ้ําไว้ใส่ให้ลูกค้าแบบตรงนี้ก็จะเป็น อะไรเขาเรียกอะไรนะน,น้ำนะ้ำน่ะตรงนี้ก็จะเป็นบาร์น้ำนะคะแล้วจะมีตู้เย็นอยู่ข้างใน2อันแช่น้ำเปปซี่โซดาน้ำเปล่าตรงนี้คือเจ้านายยังไม่มาเขาก็ล็อกไว้อยู่นะคะมีถ้วยจานเก็บนี่นสื่อร้านคัวบ้านปางูหาวเปิด11โมงถึง22แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเปิดก็เปิดประมาณ1 0 10โมงแต่ว่าปิดก็จะเร็วหน่อยนะคะนี่เบอร์โทรก็ขึ้นให้แล้วนะคะมื่โต๊เก้าอี้อะไรแบบนี้ก็ประมาณน,นี้นะคะอันนี้ก็คือจานเรายังไม่ได้เอามาเก็บเพราะว่าเอายังไม่เอาเข้าที่ได้เราเก็บจานแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้แต่ว่ายังไม่ได้เอาเข้าที่เพราะว่าตรงนั่นเราเก็บจานตรงนู้นแต่ว่าลูกเจ้านายยังไม่เปิดนะคะ ก็จะมีแต่ต้นไม้อะไรแบบนี้ตรงนั้นก็จะเป็นบอ่อปลานะคะบอ่อปลาดุกปลาเค็งหรือว่าบอ่อปลาดุกบอ่อปลาหมอนะพี่น้องนี่แหละลูกค้ามากมา่นนั่งพี่น้องเลยเพว่ายังกับหูหูเนาะแบบว่าก็จะมากแบบว่าบรรยากาศแบบบ้านๆนะพี่น้องดูรอบๆก็สิเป็นแบบว่าลูกป่ายพวกอาหารนะพี่น้องห้องแอร์ก็มีนะคะนี่ห้องแอร์อันนี้ก็คือจะเป็นห้องแอร์จะมีข้างในอยู่ประมาณสามโต๊ะนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นห้องแอร์นี่ห้องแอร์ก็มีนะคะต่อมานี่นค่ะบางคนก็ชอบห้องแอร์ก็นั่งห้องแอร์นะคะคลิปนี้กับเบล่าผสมไทยเนาะพี่น้องกระขักอยู่ได้เลยเบล่าแนบไทยแนนาะอันนี้ก็ลูกค้าสไลด์กับลูกค้าประจำเลยปัจจุบักมากนั่งอยู่ห้องแอร์นะพี่น้องกับพ่อมาณนี้แหละเนาะไม่มีอะไรมากค่ะ ร้านก็โบยหญ่ป็นไดแต่ว่าลูกค้าเวลาลูกค้ามาเนี่ก็เกือบบ่ท่านกันได้พี่น้องไม่ได้ลูกค้ามาหลายเนาะนี่เพิ่นกระสิบอกว่าร้า,านยูทูบวันที่สิบหกของถูกเดือนเนาะมาในได้พี่น้องโต๊ะก็เป็นโต๊ะใหม่เนาะนเป็นร้านอาหารบ้านๆน,นะคะก็เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ ทางนี้ก็เป็นด้านหน้าเนาะข้าวยางมาทางนี้ก็จะไปเป็นค้าวเป็นบอลแบบเ้าหลหางลลางถั่ยลลางจานะนะพี่น้องยางมาทางนี้กับ,บางคนอาจที่ว่าคือหกแต่แต่ก่อนที่ห้าก่อนที่ห้าวชิมาเนี่ยหกกว่านี้พี่น้องเลยส่วนนี้แหละที่ว่าห้ามากเลยยังมาเป็นเนาะเพราะว่ามันกับเป็นสีมาแต่ไรแล้วนะทำอะไรจ๊ะให้ไปกินค่ะ ประมาณนี้แหละพี่น้องทุกซอกทุกมุมเลยเนาะอาจจะแบบโคกเน่อะไรเนาะพี่น้องพระวัติจะได้แหละข้ามาเขากับพ่อแบบนี้เลยนะพี่น้องทำมาเข้าทำข้าวสาลีย่งางบี้เขาากับโอ้เห็ดเห็ดแบบเห็ดเต็มทีแล้วนะพี่น้องแต่ว่ามันกับเป็นสีมาแต่ได้แลนะ้วเนาะก่อนเข้าสีมาก,ก็แห้งหกกว่าน,นี้โตกับมีายอยู่เลยเป็นซิปซิปกับโตขนเนาะพี่น้องนี่ก็มีพัดลมแต่ว่ากางเบนนี่ห้องหันพี่น้องเลย อพอว่ายังร่างค่ามันต่ำเนี่ยร่างค่าตำ่ำแล้วก็ยังก็แดดนะแดด้อดน,นี่ต้นลิมปิงเนาะนนี่นนลิมปิงเต้มเลยใบพัดไซน่ะพัดไซจระเข้อยังนี่แหละก็ประมาณนี้แหละพี่นอ้องนี่ก็คือปลายลุปมาหาเนาะปันนันปลาข้ง ผัดชานะพี่น้องแล้วก็หมูสามชาั้นทอดน้าําปลาหรือว่าทอดกระเทียมเนาะกับ่คิดคือกันแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิได้เฮ็ดงานอันนั้นกบ่คิดคือกันแหละพี่น้องว่าสิได้เฮ็ดงานานหาบ้านปาเนะาเนะเพราะว่าหยังเพราะว่ากบแบบกับบ้านๆดีนะพี่น้องแบบ,บ,แบ,บแว,ว่าบ่ต้องอีหยังมากมายเนาะแบบว่าเฮาแต่งหรือว่าการแต่งตัวยังก็บแบบว่าบ่ได้แบบมีกฎมีระเบียบอีหยัง,งนะพี่น้องตื่นสมก็อาบน้าําใส่เสื้อผา้าแล้วก็บแบบ ใส่เสื้อยืนเก่งยิ่งสิกับแบบยังเป็นงานนั่นเลยนะพี่น้องอก็สิแบบบ่มีบ่คอยมีก้นระเบียบปันไดเนาะนี่แหละพี่น้องประมาณนี้ท่างล้างกับมีนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นอีกซุ้มหนึ่งก็คือซุ้มของป้าหรือว่าพอข้องจะน่ายแหละพี่น้องนี่อยู่นี่ก็จะมีอีกซุ้มหนึ่งเนาะแต่ว่าส่วนลราสิเป็นผักปวกคนมากผักปัวกคนสิมักมานางอยูนนี่นะแต่ว่านี่อันนี้ก็เป็นอีกซุ้มหนึ่งนั่งแบบ เย็นๆน,น,นะพี่น้องแต่ว่าส่วนนี่ดอกอันนี้ม,นมันมันลายนะพี่น้องหมูๆกันดอกอยัางนี้เนาะต้นยังสูงยังย,อย,อยาวนะพี่น้องประมาณนี้แหละแต่ว่าอันนั้นเป็นข้าวเก๊ะน้องเคยบอกไปแล้วว่าคนบเดเปิดช่วงนะคนปี๊ดใบนีะพี่นออ้องยังเปิดบอดได้เนาะประมาณนี้เด้พี่น้องเลยอยากบอกว่าบรรยากาศดีเนะกลางคำ่ำกลางคำ่คงคำมาสั่นอ่าบรรยากาศแบบก่อน คนแบบวนะ่าค้ำค้ำนาบรรยากาศแบบว่าประมาณสามสีม่วงกับบรรยากาศดีเนาะพี่เนาะประมาณนี้แหละอันนี้ก็เป็นต้นจำปาพี่น้องเลยเบรรยากาศดีดีเลยพี่น้องอยู่แบบว่าไต่หฮมม้านั่นเลยอยู่กับหฮมตนม้นไะม้เนาะอ๋อก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเลยคลิปนี้ก็บพ่มิยังร้ายน,นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์มาหานี่กันจะคลอปิดคลิปแล้วพี่น้อง ขอบคุณนลายเดอร์ที่เขามากดติดตามรับชมเนาะพี่น้องรอดูคลิปต่อไปเนาะวะฮสิ่ายยังหาพี่น้องเวิ่งเด้อสำหรับลิปนี้ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย